เออ
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะครับยังอยู่ที่ประเด็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ก็คล้ายๆกันกับคุณภูมิธรรมนี่แหละอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล นะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ คือ ฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะขอกรอบเวลาในการอภิปราย5วันนะอาจารย์ชูศักดิ์บอกโอ้ยไม่มีหรอกใครเขาอภิปรายกัน5วัน นะเท่าที่เป็นนักการเมืองมาเนี่ยนะ ออกจากรามมาเป็นนักการเมืองเนี่ยไม่เคยมีไอ้อภิปรายกัน5วันเนี่ยอภิปรายกันไปทำไมเยอะแยะนะอาจารย์บอกว่า เต็มที่ก็ไม่เกิน 2-3 วัน แต่สุดท้ายก็แล้วแต่วิปจะตกลงกันแต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เวลาถึง5วันนะครับ รัฐบาลก็ จะต้องหารือกันก่อนว่าช่วงเวลาไหนที่จะสะดวกที่จะเป็นช่วงเวลาของการ เปิดอภิปรายนะครับส่วนประเด็นที่จะมีการพุ่งเป้าไปที่นายทักษิณชินวัตร ซึ่งอยู่นอกรัฐบาลเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นั้นเนี่ยนายชูศักดิ์ก็บอกว่า นายทักษิณเนี่ยนะไม่ได้รับการคุ้มครองจากสภาอยู่แล้วเพราะเป็นคนนอก ข้อบังคับสภาก็ห้ามพูดถึงบุคคลภายนอกนะและถ้าหากถูกพาดพิงสามารถฟ้องร้องได้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับนักข่าวก็เลยแซวถามแบบแซวๆนะอันนี้แซวแรงนะ บอกว่า แล้วอาจารย์ขาแล้วนายทักษิณเนี่ยจะสามารถเข้าไปนั่งหลังบัลลังก์ประธานสภาได้หรือเปล่า นะ
<chuckles>
<laughs> แม่อยากเห็นหน้าคนถามจริงๆเลยนะ โอ้อาจารย์บอกแม่คุณก็พูดไปนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ คือเขาไม่ต้องไปนั่งหลังบัลลังก์ประธานหรอกนะเขาก็สั่งการผ่านอะไรไอพง iPad ก็มีเดี๋ยวนี้แหมจะไปอะไร นะ
อืม
ประชุมนี่เขาก็ใช้โปรแกรม Meet ก็ได้โปรแกรม Zoom ก็ได้โทรสั่งก็ได้ LINE สั่งก็ได้ นะ
ค่ะ
<chuckles>